สวัสดีครับมาเปิดภาพกันที่ โทเว open ครั้งที่ 8 นะครับเป็นการแข่งขันเปตอง open นะครับ วันนี้เป็นรอบชิงชนะเลิศนะครับระหว่างทีมชูบางใหญ่กับทีม เมย่ากม.4นะครับ หวนกลับมาเจอกันอีกรอบหนึ่งนะครับรอบชิงชนะเลิศนะครับคู่นี้ เดี๋ยวเราจะ ไอ้ยานะครับ นี่ตีกม.4ก็นั่งเชียร์เองนะครับกัปตันนะครับ
โยนแก่นไม่เคยสำเร็จ
เอาละครับทีม เมย่ากม.4ก็ได้เปิดทีมนะครับเปิดเป็น ไม้แรกเอาละครับ มุมกล้องก็จะต้องย้ายแหละครับ
มีไหมครับที่สี่สองทีมนะครับ
ดูหามุมกล้องก่อนนะครับ โอ้โห ตอบเปิดเลยนะครับ โบ๊ทจะตีลูกนี้ครับรับหลังไปก่อนนะครับโบ๊ทจะตีเข้ามานะครับ เอาสวนคายแล้วครับมาแล้วครับ มาถึงก็เปิดใส่กันเลยนะครับสวนติดสวนคากันนะครับ ลูกแรกท็อปชูบางใหญ่ตีติดไปก่อนแล้วก็รถโบ๊ทมาตีติดคืนนะครับ
ไปซักผ้าเตรียมไว้ใช่ไหม
ลูกนี้ บอลจะเปิดมุมขึ้นมา บอลเปิดมุมมาสวยครับ ฝากลายไปนิดหน่อยนะครับ โบ๊ทตีตัดไปนะครับแต่ลูกตีติดแทนนะครับใกล้กว่าเดิมนะครับ
เกม13ใช่ไหมครับ
13 คะแนนนะครับรอบชิงชนะเลิศนะครับเกม13 คะแนนนะครับ
13ไม่มีเวลา
เอาแล้วครับบอลจะเข้ามาอีกลูกครับ บอลก็เปิดมุมขึ้นไปแล้วก็ยังไงครับใกล้เคียงครับ ลูกนี้ท็อปจะตีเปลี่ยนเลยครับ โอ้โหลูกนี้ตีเข้าเหลี่ยมขวาแบ็คถอยออกมาขวานะครับ เอาแล้วครับลูกนี้ก็ มีกลยุทธ์แล้วครับ พี่หนุ่มลาดประเขานะครับทีมเมย่ากม.4นะครับ ลูกนี้พี่หนุ่มลาดประเขาก็เปิดโอ้โหลูกเข้าเหนียวจริงๆนะครับคนนี้นะฮะ ข้อมือดีด้วยครับ แล้วท็อปก็ไม่เลี้ยงครับตีตัดไปก่อนเลยครับตอนนี้เหลือ 2-1 นะครับ ทีมเมย่ากม.4เหลือ2ใบแล้วครับ พี่หนุ่มลาดประเขาเหลืออีก1ใบ2ใบเหมือนกันนะครับ2ใบนะครับ ส่วนทีมชูบางใหญ่เหลือใบเดียวครับ เลือกที่จะตีเปลี่ยนนะครับ นิดเดียวครับ ต้องเข้าให้เขาตีแล้วครับ ตรงนี้พี่หนุ่มลาดประเขาจะต้องเข้าตรงนี้ครับ โอ้โหลูกเข้านี่สุดยอดจริงๆครับ ลูกนี้น้องบอลจะต้องตีเปลี่ยนแล้วครับ
สวัสดีครับสวัสดี แล้วเจอกันพรุ่งนี้
บอลตีลูกนี้ไปไหนครับ ตีโดนเป้าขึ้นไปหาใครไม่รู้ครับ
มีไหมครับ D4 ครับถ้าไม่มีผมจะไม่ได้4ทีมนะครับ รับเต็มนะครับ
ตรงนี้พี่หนุ่มแล้วเขาเปิดมาโอ้โห ข้อมือลูก สุดยอดครับ ตรงนี้บอลจะเปิดตรงนี้ใหม่อีกทีครับ เปิดมาลูกนี้ยังไง
ตอนนี้นะครับ D4 นะครับไม่มีทีมนะครับยกเลิกนะครับ
โอ้โหบอลเปิดได้ดีครับ
D4 นะครับ ตอนนี้ ดูรอบชิงอย่างเดียวครับสนามหนึ่งนะครับมารับเงินคืนนะครับ D4 นะครับ
โบ๊ทตัดสินใจตีอัดครับแล้วก็ลูกที่โดนตีคายขี้ออกไปข้างบนนะครับไม่ออกนะครับแต่อยู่ในสนามอยู่นะ ถือว่าตัดสินใจได้ดีครับลูกนี้ครับ แล้วครับบอลจะเปิดมาอีกลูกนะครับ นี่รอบชิงชนะเลิศนะครับเมื่อกี้ทีมของ เมย่ากม.4นำไปแล้ว2คะแนนนะครับ นำสกอร์ 2-0 นะครับ ลูกนี้บอลก็เปิดมาสวยงามจริงๆนะครับ ลูกนี้โบ๊ทจะตีเปลี่ยนแล้วครับตีรับ2ครับ ลูกนี้โบ๊ทก็ไม่ลงดินแล้วครับมาแล้วครับเต็มข้อแล้วครับโดนไป2ใบแล้วที่ลูกสวยๆนะครับ บอลก็จะเปิดลูกนี้มาเป็นใบที่3ครับ แล้วก็บอลก็เปิดมาครบ3ใบเลยนะครับ
เยี่ยมมากเนาะ
ลูกนี้โบ๊ทก็ยังตีติดเป็น4นะครับ3หรือ4ไม่แน่ใจนะครับ ครบ3ใบนะครับตอนนี้ก็ อยู่ในโซนนะครับใบที่4ไม่แน่ใจนะครับน่าจะใกล้เคียงมีผลนะครับ ลูกนี้ตอบเหลือ3ครับ ตอบเหลือ3ครับตอบเปิดมาใบแรกก็เปลี่ยนเลยนะครับ เอาละครับสวัสดีครับ คนดู200ท่านนะครับมาดูแล้วครับลูกนี้พี่หนุ่มรับเขาจะตีเปลี่ยนแล้วครับ ดูลูกนี้ครับ แล้วยังไงครับโอ้โหลูกนี้ตีฉีกออกมา4คะแนนแน่ๆแล้วครับ เอาละครับเหลือ 2-1 ครับ โอกาสถ้าพี่หนุ่มรับเขาตีอีกใบหนึ่งท็อปเข้าได้ก็จะได้1คะแนนแล้วครับ ต้องมาดูผลว่าท็อปจะเข้าครบหรือไม่ครับดูลูกนี้ครับ
สอง
หลุดแล้วครับตีเสีย2อยู่นะครับตอนนี้ครับ นะครับ
โดนก้อนหินใหญ่
ตรงนี้ท็อปก็จะเข้ามาอีกลูกครับ ท็อปปล่อยเดินเข้ามาเปลี่ยนครับ พี่หนุ่มรับเขาจะตีรับ2นะครับถ้าลูกติดก็จะได้เป็น3คะแนนเลยครับดูลูกนี้ครับ
ก้อนหินใหญ่ ขวาเลย ว่าไปที่อยู่
ลูกนี้พี่หนุ่มปล่อยเข้ามายังไงครับโอ้โห ลูกสามนี่ต้องเช็คแล้วครับ
สามแค่สามแต้ม
สูสีครับลูกที่2ออกก่อนนะครับเช็คเลยครับลูกนี้ครับกรรมการ สูสีครับลูกนี้นิดเดียวครับนิดเดียวไม่ห่างมาก พี่หนุ่มทำงานครบครับโอ้โหตีเหมือนวัยรุ่นเลยนะ
สาม
ใจไม่เคยแก่ครับ3คะแนนครับโอ้โหต้องยกเครดิตให้พี่หนุ่มรับประเขาแล้วครับ
สามจริง ครึ่งเซน สนุกแม่งผลดีหมดเลย
สนามอย่างนี้ก็เสร็จครับหมดเลยครับ หมุนอย่างเดียวเลยครับ โอ้โหอีกแล้วโอ้โหถ้าไม่มงแก่นเข้าไปนะเรียบร้อยเลยสวยเลยครับลูกนี้ บอลเปิดไปลูกนี้ครับ ต้องย้ายมุมนิดหนึ่ง
บอลหลุด ทำนี้ชอบเลยเดินดู
บอลเปิดมุมขึ้นไป โอ้โหโดนเป้าขึ้นไปหน่อยด้วยครับ โอ้โหโบ๊ทลูกนี้ในระยะ10 เมตรนะครับเต็มดอกครับ บอลนี่แก้หน้าไว้ครับควบเป้าไว้ลูกนี้สุดยอดนะครับ โอ้โห โบ๊ทคัดลูกนี้สวยงามครับ ลูกนี้คัดเป้าออกนะครับคัดหนีเป้านะ โอ้โหพาเป้าขึ้นไปอีกแล้วครับ ขอพาเป้าขึ้นไปอีกนิดนึงครับ โอกาสตีรับแต้มตลอดนะครับตอนนี้ครับ แมวที่นี่คุ้นคนนะครับ ลูกนี้พี่หนุ่มรับเขาเหลือ2ใบนะครับมีโอกาสได้แก้ตัวนะครับ โอ้ตีเหมือนวัยรุ่นเลยครับ ลูกนี้พี่หนุ่มลาดประเขาไม่ธรรมดานะ
ต้องให้เกษียณแล้ว แฉใช่ไหม
ตอบเข้าไปตัดลูกนี้ครับ ไม่ตัดแล้วครับ
ช้าสามแน่พี่ โอ้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
2 คะแนนครับ
โอ้โหมันน่าอยู่อ่ะ
มันสนามมันไม่มีอะไรแน่นอนครับมันไม่มีอะไรแน่นอนครับความว่าแน่นอนของ
โอ้โหน่าได้นะลูกเมื่อกี้นะ ไอ้เหี้ยแม่งตั้งลูก
ตรงนี้พี่หนุ่มรับเขาเปิดมุมขึ้นมาโอ้โหเปิดมุมสวยจริงๆ
นี่มาสัมภาษณ์ก่อนลูก
ลูกนี้ท็อป จะเปิดลูกนี้ครับ
สุดท้ายนี่ว่าไง
ชิงตีลูกนี้ครับ พาไปหน่อยครับ แล้วครับตีโดนแล้วติดแล้วนะครับ
เสร็จ
ติดห่างๆอย่างห่วงนะครับตอนนี้ ซอฟตีติดไปอยู่นะครับหนุ่มลาดประเขาจะเข้ามาลูกนี้ หนุ่มลาดประเขาก็เปิดมุมมาอีกแล้วโอ้โหจะดวงดีหรือว่าโอ้โหโดนเป้าเลยครับ
บอกแล้วอย่ากดรีโมทไม่เชื่อเนี่ยไม่ขายเกาไว้ ยาสระผมไม่เดี๋ยวเอามาให้
ตรงนี้เปิดมาดีจริงๆครับ
เก็บออก
ซอฟตีตัดมาแล้วครับแก่นขึ้นมาข้างบนเป็นของตัวเองอยู่นะครับ
ขวานิดนึง เฮ้ยไม่ถึงว่ะ ถึงป่ะ